มาแล้วได้ สบายดีพี่น้อง มาสักครู่สักคนเนาะมันนี้มันไปทางใดอีกล่ะพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งผลงานกัน เนาะ ออกมาชมผลงาน ออกมาไห้มาหน้าพี่น้องมันนี้ก็ดี มาซุ้มเตามาเบิ่งธุรกิจเฮาคือเก่าแหละธุรกิจดำ นะ ธุรกิจดำเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นธุรกิจมืดเด้ ธุรกิจมืดน่ะคืองานกลางคืน เนาะเขาเอิ้นธุรกิจมืด ส่วนอันนี้มันธุรกิจดำจ้า เข้าใจตรงกันด้วย แม่นบ่ออย แม่นบ่ธุรกิจดำออย นางออยแม่นบ่ แม่ยังยุ่งกินเลยตีนะ
อืม
ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ย กำลังสิเจาะ เตาที่สองแล้วมื้อนี้นะ เนาะไปเบิ่งผลงาน ผลงานเตาแรกกันนี่แหละนี่ ตั้งแต่เจาะขึ้นมามื้อน่ะก็ทีมกองวันนี้ยังบ่มีผู้มาเอาอยู่ฐานกันนี่ บ่มีคนมาเก็บ <coughs> เอาหยัง
ถังถัง
ทางบ่ อืม
อ่านี่สบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่เตา
อืม
เมื่อนี่
อยู่เตา
อยู่เตาอยู่ในเตาอบอบผิวกันมานี่
ไปได้อากาศดีบ่
สุดยอดเลย
บ่ต้องห่วงเนาะ
อ่าสามร้อยหกสิบองศา <laughs>
บ่ต้องห่วงให้น้องเอ้ย บ่มีบ่มีลมเข้า มึงดูเตานะ
ใครแน่ใครแน่ เตาหน่วยที่สองยังใครแน่ยังว่าแก้ให้ได้ยังวะ
ไข่แน่เฮ้ยนะ ไข่แน่ว่าซั่น
จุดที่บ่มีกำลังใจและจุดแรก
เฮามาส่องเบิ่งเฮาตกใจมันมันวาบลงเนาะเอ้า
นี่จะผ่านนะ
ฮะ เฮาบ่เคยเห็นเนาะทีแรกเฮาเข้าใจว่า มันสิเป็นศอกกักซากอยู่ซั่นเนาะ บ่แล้วบ่แม่น ตัวขาวๆน่ะมอดแล้วซั่น โอ้มันไหม้ลงฮอดพื้นพุ่นเนาะตัวนั้น
สุดคักสุดแน่
แต่เก่าเตาแรก
ไหม้สุดคักสุดแน่ว่าซั่น
สุดเกือบเป็นเท่า
อย่ามาปุ้งปุ้ย โอ้ยลืมบอกเอาสังกะสีออกมานำ มาห้องพวกนี้
พยางเก่าก็ได้พยางค่ะ
บ่มีนะ หันได้สารเอาศาสตร์นะมาห้องโลด
อืมมันพอทิ้งแล้ว มันเปียกนะ
อืมโอเคพี่น้องเอ้ยเอาถ้าเบิ่งนำกันบัดหายไปเลยเนาะว่ามันสิได้อยากสอบกับถ้าเบิ่งบัดเอาเก็บขึ้นแล้วพุ่นแล้ว สุดยอดพี่น้องเอ้ย ก่อนสิปิดโทรศัพท์เอาอีกจักบาทก่อน ถ้ากองอื่นๆผลกระตกอีกพี่น้องเอ้ยโอ้ย แม่มันคักเพิ่น ทีมงานเฮาก็ดิขมุกขโมยอยู่ใจสลุที่ขาด เกือบเกื้อเอาขนาดเลยพี่น้องแถมไฟติดอีก นะ ไฟขึ้นว่าซั่น ตอนน่ะลงไปนั่งอยู่แล้วไปแล้ว เอาไปมาสักพักเพราะว่าไฟขึ้นตักน้ำมาหมอดเอาอีกนี่ก็ดี เป็นตาหน่ายถ่านกับถ่านงาม
ผ่านงาม
ถึกน้ำอีกบาท
ผ่านกล้าผ่านติ้วมันเป็นนี่แหละ มันเป็นอะไร
ถ่านกับถ่านกะถ่านไม่ติ้วพี่น้องเลย
เวลาจะไหม้ลงอืดลง
<coughs> พูดควันยังออกกุมยิ้มกุมยิ้ม
เอามาดิ เออ
ขอน้ำอีกครั้งหนึ่ง
น้ำลงไปหาสิเป็น สิบหาบเลย <laughs> โทษโทษ เป็นสิบหาบเลยน้ำลงค่ะ ไปยังน้องอ้อย มึงดูปุ่มปุ้ยเว้นสอ อ้อย ดูบักปุ่มปุ้ยนะเว้นสอนะน้องปุ่มปุ้ยนะ มันโลหูแท้ๆกูมาไหนแม่ กูมานอกนะ
เอาของเชียงมันบ่เจือนนะนั่นลงรอบหนาครับ
ตัวนั้นได้น้ำมันเนาะตัวนี้ยังว่าได้ได้ทำงาน
อืม
ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ เล่นหกโมงแรงอยู่รอบนี่
ไปดีพี่น้อง
จะอะไรมา หายถ่านซอยมาคนถ่านซอยนะ
มาแต่เฮิงเลยเด้อ
หกโมงแรงอีหลีมื้อนี้นะเพื่อคนเพื่อยังควมห้วยอีก
อืม
ฝนตกมันก็หยุดไปเลยแหละเนาะ
มาแต่ฝนตก ว่าแม่นง่ายๆ เพื่อสิได้เงินก็ดี จะได้ตาย
ประมาณสามสิบกว่าสอบนี่แหละ สามสิบสี่สิบสอบ นะ
อันเศร้าน้อยเนาะ
นี่แหละ นี่แหละกระสอบถ่านฮะก็ได้ เป็นมัดอันนั้นเป็นผู้หยิบ สอบละจักพันไร
ตอบละ
เอาเอาเงินบ้านเฮาซะ
เงินบ้านเฮา สองพัน
สิบสองพัน แม่นบ่สาพิน
จ้ะเท่าไรจ้ะ
ใช่สิขายสอบเท่าใด ซื้อหมูสอบสิบสามสิบสี่เนาะ
ซื้อโม่นะสิบสี่พัน
อืม เขาก็สิขายสามหมูหาแล้วเฮ้ย เนาะ เออ
อันเขาสิซื้อเจ้า
คันเขาสิซื้อว่าสันประมาณนั้น เท่าไหร่
ถ่านของแท้ ถ่านไม่ตีบ
ประมาณสามสิบบาทเพราะ
ตา ถ่านมาตรฐานเนาะ รับรอง
ผู้อยู่เตาสิเบิดเลยเนาะ
แล้ว
เหลือแต่ขี้มัน ถ้าเบิ่งนำกันว่าสิได้จักสอบ เนาะน้องออย น้องออยกับผู้สาวเก็บถ่านกันได้หน้าดำหน้ามุมหน้าเมาเบิด อืม ปึ้งจะเฮ็ดหยังก่อนนะ เล่นขี้ดินผู้เดียวเอลาดบ่อยู่ อืมแขวงามแท้
จนค่ำจนมืดแล้วพี่น้องเอ้ยยังหมดแล้วอยู่ โพดเนาะเบิดมือมานี่ เพื่อสิได้เงิน ให้บอลอน
อืม
ได้จักสอบ
แน่นอนจนค่ำจนมืดแล้วมื้อนี้นะ
ให้จักสอบนะ ให้จักสอบทั้งเบิด เตาในน้ำ ตรงเป่าเนาะ
ประมาณสี่สิบสอบ
ตรงเป่าเนาะ ประมาณเอาให้แน่มึงดูสี่สิบ
ประมาณสี่สิบนั่นแหละ
สี่สิบสอบหรือสี่สิบปลาย
สี่สิบสอบเนี่ยอันนั้นบ่หลายดอกตัวน่ะ ตัวเก่า
อันนั้นเตานั่น
มันยังเปียกอยู่ยังจะไปตากกันอยู่
มันยังเปียกเชียวไปตาก เอาไว้นี่ก็ยัน เจ้าของมันมาเอาก่อน เจ้าของมันแห้งอยากมาเอาอยู่พี่น้องเอ้ย ถือสอบมาแล้วมื้อเช้าเนี่ยมาซะ
ทองเป็นทอง
มาเจอก่อน เลยบอกว่า
ของก็มาซื้อแล้ว
ก็เลยว่า มาหาหน่อไม้ว่าซ่าน
เห็นไปไว้เตรียมสิแบกความห้วย
แบกขวมแบกขวมมันคอนไม้นี่แหละขวมป่วย
แบกความคอน รถบ่มีเบรกเลย
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
รถบ่มีเบรกได้
เบิดแล้วบ่
เหลืออยู่สอบหนึ่ง
เอาเลยสอบหนึ่ง ก็เดียวเบิด
มาบ่เบิด
อันนี้ที่มาตากอยู่เฮือนนั้นมันเปียก
เรียกว่าสิทิ้งไว้ให้เขาเมาพี่น้องเลย
เฮ้ย
เสียเหือเสียแห้งเจ้าของอยู่ซื่อ
เมื่อย
เสียเงินอีกบ่แม่นเสียเหือเสียแห้งอย่างเดียว แม่นบ่อ้อย ปอโตคือเก่งในอ้อยสองสอบเลยติ ไต่คอนน่ะ
ไตคอน จะเป็นทรมานคักเนาะ
บ่เลี้ยวข่อยนี่เอาเครื่องสอบกับพ่อได้ข่อย
เอาสอบเดียว
สอบเดียว สอบเดียวกับพ่อและข่อยนี่ เดี๋ยวสิพาตกขอน
พอตกคนก็อย่าไป
เออ
เราไปไปเลย
ตกกระซางนอกพอเจ้าเนาะ เห็นบ่
ตกก็อย่าล่าหรอก
ลำบากแน่ได้ ก็สิได้เงินได้คำพี่น้องเอ้ย ชีวิตเฮาเนี่ย
ขอว่าอัน ขวดถนาดเอารถไถมาเอาเถอะ
ลองเบิ่งก่อน
มันเมื่อย
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
โค้งยังไงเนาะกับบายามันดอก
ไปขึ้นลงน้ำ
ไป ไป มีหยัง
เดียวก่อนนะข่อย
เอาสอบเดียวจ้ะนะ
โอ้ย ลองสอบเดียวก่อน
อืมลองสอบเดียวก่อน
มันไปทีละสอบก่อน
รอบแรก
เออว่ามันไปจังใดสอบเดียวก่อน
จะหน่อยตกลงมาทั้งคนทั้งสอบมันสิคัก
อืมเอาสอบเดียวก่อนได้พี่น้องเลยเฮาน่ะ หัวมาไล่เจ้าหน้าตามมาลูก รอ
ไปแล้วเร็วขอชิตามไปแล้ว
ตาเด็ก ว่าคือเปียกแท้ คือตาสิพละแท้
แต่กับบซอกใส่ที่เกิบนะ เกิบแล้วถอยไปหันฮะ สบายบ่ล่ะ
สบายสบายสอบเดียวนี่
อืมสบายได้สอบเดียว บ่ได้เราเลย
เพิ่นนี่ว่าแบกแบกขวา แบกไปทางมันยากครับ
โอ้ยทางมันยาก ถนัด ลอกเจ้าองดู
แบกซ้ายได้ข่อยมันบ่ได้คัดตัวนี้
อืม
มันได้คัดงาแดง
บ่ถ้ามันถ้ามันงามันตกเลยมันก็สิสบายเลย มันแบบมันงอกลงในหันมันเป็นงา
ข่อยบ่ได้คัดนี่ข่อยขึ้นเลยเห็นบ่
เดี๋ยวจะถนัดทางนั้นด้วยค่ะ
ปึ๊บ
ถนัดไปถนัดมัน
อืม
สบายพี่น้องเอ้ย
สบายว่ะแล้วล่ะ
ชิวๆ
ชีวิต กลัวจะได้มาแต่ละกีบ
สู้สู้พี่น้องเอ้ย สู้สู้สู้
พี่ได้บ่งแบกมาใส่ ยังเหลือสิบกว่าสอบบ่ล่ะ พูดนะยังแดดเฉย ปัดนี้ในหน้าผัดว่าฮะว่ามืดเลยเนาะ
มันดงเลย เดินแดดมันได้เข้าได้
พี่ลึก อยู่ในอยู่ในอยู่ในไห่ในนาน่ะบ่ได้ถือแดดบ่ได้ถือเด้อพี่น้องเอ้ย หากันที่สองสอบบ่
อะไรสิบแปดสอบ
เหลืออีกสอบสิบกว่าสอบ
อืม ทั้งเบิดประมาณสี่สิบสี่สิบปลายนี่แหละ
อืม
ไป
ลงอาบน้ำรดน้ำหัวมันเย็นแท้
ผมออกได้ เอาเอาตกกะคัก
<laughs>
ไปบ่เป็นเลยแบกบ่ถือขัง
มันเป็นแห้งแห้งจากเบิดเราประจักหลายรอบเลย เมื่อยเลย
บ่ข้างซ้าย
อืม
บ่ถนัด
บ่ถนัดข้างซ้าย
ข้างไปถนัดไปทางมันถ้าบ่ถนัดข้างนี้ ปึ๊บ
ดีไปได้
อ่าแล้วฮึบฮึบฮึ
โอ้
<laughs>
ขาเริ่มอ่อนแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ยังอีกจักเที่ยวก็
เข่าเริ่มอ่อนแล้ว
ยังอีกจักรอบ นี่สิบ
เหลืออีกเจ็ดเที่ยว
เหลืออีกเจ็ดเที่ยวพี่น้องเอ้ย มาน่ะก็ยังเป็นจักเที่ยวแล้วบ่ให้นับ ทานสี่สิบสี่สิบปลายสอบก็คิดเอาแล้วเนาะ แบกมาได้เท่าละสองสอบ
เสร็จสิ้นภารกิจ พี่น้องเลย เนาะ จนค่ำจนมืดพู้นแหละ อันนี้ ใส่รถอีแตนอันนี้จนเฮาสิเข็นตัวนี้ อืม ทางรถเข็น เอาหิ้งข้างเดียวซะบ่ มาข้างเดียว เฮ้บ เฮ้บ เฮ้ย
เอาใหม่มาแต่ง
จนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ยบ้านนี้รอแต่ลูกค้าอย่างเดียวเนาะ รอลูกค้ามาซื้ออย่างเดียวบ่ฮู้ว่า สิ ตุนไว้เฮิงเฮาใดเนาะสิช้าหรือสิไวเท่านั้นแหละ อิงตามคนซื้อได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเฮ็ดมาแล้วสิได้ขายปุบปับเด้อเนาะรออีกบาทนี่ สุดยอดเลยกว่าสิได้เงินเขา เนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฮาหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ ลำบากแต่แต่หาเงินนี่ก็ดี เนาะเฮ็ดจังได๋แล้วบ่มีทางเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เนาะ มันบ่มีทางเลือกก็สิลงทุนอย่างอื่นก็เงินตัวบ่หลายนี่แหละ
ได้ดอกสองท่อน
เนาะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ
ถึงรถ
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดีสำบายดี ปกว่าอยู่หน้าทางนี่แหละนี่หนทางนี่ก็ดี ย่านแต่คนมาหลัก
ผมเราได้เมือเฮาบัดนี้
ย่านแต่คนมาหลักเท่านั้นแหละ ถ้ามีคนมาหลักก็เบิดคือกันแหละ จบข่าว ว่าผู้เจ้านอนอยู่ในเฮือนผู้บ่ฮู้เมื่อเด้